วันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่กับน้องคุยกัน ก็ทักทายกัน และอะไรที่ผมเคยล่วงเกินชูวิทย์ไปผมก็ขอโทษชูวิทย์ไปด้วยมีวันนี้วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของวันรำลึกความหลังเก่าๆมีแต่ความเป็นพี่น้องกันวันนี้ผมจะเดินหน้าทำตามที่คุณชูวิทย์แนะนำและเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำอยู่แล้วคือขับไล่คนชั่วไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคม น้องรัก เป็นกอดพี่แน่นๆแล้วหายใจเขาลึกๆนะทุกคนเงียบ เดี๋ยวพี่จะถ่ายพลังทุกอย่างที่พี่ปฏิบัติธรรมให้เองอะ หายใจเข้าลึกๆพูด หายใจออกช้าๆโท พูด โท ตั้งจิตสงบ ข้าพเจ้าในสนธิลิ้มทองกุล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับทราบว่าด้วยบุญบารมี การปฏิบัติธรรมที่ข้าพเจ้าทำมาตลอด ทั้งชีวิตนี้และชีวิตที่แล้ว การปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าและบุญกุศลที่ทำ ขอให้บุญกุศลนี้ จงถ่ายไปให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์น้องรักของผม แล้วหากถ้าคุณชูวิทย์ ยังมีโอกาส ที่จะหาย ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้คุณชูวิทย์ จงหายวันหายคืน ข้าพเจ้าขอมอบกุศลบุญดังกล่าว มอบให้กับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์น้องผม โอเคไหม ไปครับเดี๋ยวครับ
เอ้ยเล็กเล็ก เอ้า
นะคะขออนุญาตนะคะผมเดี๋ยวผมฟังพวงมาลัย
เออ
ยกยกยก
เออ
พวงมาลัยพวงมาลัย
ขอบคุณที่พี่ยัง ให้ อวยพรผมแล้วก็ ขอให้พี่เจริญเจริญ และให้พี่มี กำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ช่วยปราบไอ้พวกมาร ต่างๆผมก็ขอให้พี่ได้ทำหน้าที่นี้ให้คนไทยสังคมไทย ส่วนผมนั้น ปลายทางแล้ว
ไง
ก็
ชีวิตยังต้องอยู่ต่อ
ก็ขอให้
ชูวิทย์เป็นคนมีคุณูปการต่อสังคม ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแล้วพี่คิดว่าประชาชนทั้งหมด
ขอให้
เขาซาบซึ้งในสิ่งที่ชูวิทย์ทำแล้วทุกคนทุ่มเทกำลังใจให้ชูวิทย์ให้หาย
พี่
พี่บอกมานานแล้วตั้งแต่ออกรายการว่าพี่ลืมไปแล้วพี่รู้แต่ว่าชูวิทย์เป็นน้องพี่ บอกไม่ต้องมาขอโทษพี่มาให้พี่กอด เท่านั้นเป็นสิ่งที่พี่ต้องการที่สุด
ผมผมมาถูกวันพอมาวันนี้พี่ไม่ด่าผมแน่นอน
ไม่โถ่เอ้ย
เชิญข้างในครับ
เองจำได้ไหมเองก็เคยมาหาพี่วันเกิด
จำได
ไป้ ค่อยๆพาไปแล้วค่อยเอาเอาเก้าอี้
ล่าสุดปรากฏอีกหนึ่งคลิปที่นายสนธิได้ให้สัมภาษณ์ถึงชูวิทย์ว่าวันนี้เป็นการทักทายพี่น้องคุยกันไม่มีอะไรและอะไรที่ตนเคยล่วงเกินชูวิทย์ไปก็ขอโทษด้วยวันนี้ไม่ใช่วันรำลึกความหลังมีแต่ความเป็นพี่น้องกันตนเองให้สัจจะวาจาคุณชูวิทย์ต่อหน้าสื่อมวลชนว่าจะเดินหน้าทำตามชูวิทย์แนะนำขับไล่คนชั่วไม่ให้มีที่ยืนในสังคมคุณชูวิทย์ไม่เอ่ยชื่อแต่ผมรู้ว่าทุกคนก็รู้ว่าคนชั่วคนนี้คือใคร
นั่นคือสิ่งที่ผมพูดชูวิทย์ไม่เชื่อถามเขา วันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่กับน้องคุยกัน ก็ทักทายกัน และอะไรที่ผมเคยล่วงเกินชูวิทย์ไปผมก็ขอโทษชูวิทย์ไปด้วย มีวันนี้วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของวันรำลึกความหลังเก่าๆความหลังเก่าไม่มีอีกแล้ว มีแต่ความเป็นพี่น้องกันวันนี้ แล้วมีแต่ว่าจะช่วยกันยังไงบ้างซึ่งกันและกัน คุณชูวิทย์เขาขอร้องให้ผมทำงานหนึ่งสองสามสี่ผมให้ สัจวาจากับคุณชูวิทย์ ต่อหน้าสื่อมวลชน ว่าผมจะเดินหน้าทำตามที่คุณชูวิทย์แนะนำและเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำอยู่แล้วคือขับไล่คนชั่วไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคม นะคุณชูวิทย์ ไม่ต้องการเอ่ยชื่อแต่ผมรู้ว่าพวกเราก็คงจะรู้ว่าไอ้คนชั่วคนนี้คือใคร นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งหมดก็มีแค่นี้คุณ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ